อันนี้เป็นถนนวิภาวดีนะคะ
วิภาวด
ช่วงจะวิ่งเข้า
ี
มหาลัยเกษตร
ฝั่งตรงข้ามมอเกษตร
แล้ว เราจะยูเทิร์นเพื่อที่จะกลับไปจตุจักร
ไปเอาน้ำที่เยอะกว่านี้ครับฝั่งนู้นกว่าโอ้เยอะกว่า
แนวน้ำล้นฟุตบาททางด้านนอก
ฝั่งนู้นเหมือนจะเยอะกว่านี้ครับ
เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นน้ำท่วมสูงมากเลยอะแล้วเราจะไปได้เหรอ
ได้
เอาละเราที่สุดมาแล้ว ต่อไปนี้เราจะมาวิ่ง
เออฝั่งนู้นสูงว่ะ
อย่างเบาๆ แล้วมันจะไปได้เหรอ
ฝั่งนู้นสูงมากเลยครับ
เฮียย้อนตรงนี้เลยดีกว่า
เออเออเดี๋ยวดูก่อนขอแอบดูก่อนได้ไหมอะ
จอดแอบดูก่อน แวบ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 
งู
นั่นน่ะ4x4วิ่งได้
โอ้
ลองมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย
สูงกว่าฝั่งนี้วะ
ก็เขาให้ทางนู้นระบายน้ำออกไง
ผมว่ามันสูงกว่าเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับไอ้ barrier ฝั่งนี้ เนี่ยครับอย่าดูเทียบกับของฝั่งนี้ดู
จะมิด barrier แล้วนะฝั่ง
นี่
กลับรถดีกว่า
ปริมาณน้ำฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหม
อ๋อมีย้อนสอนมาแล้วครับ
ถึงขอบฟุตบาท ขวักไขว่ตามใจฉัน
อ้าวแล้วเราก็ดิฟ
เอาละ เราก็จะกลับตัวเหมือนกันนะคร
ปรับตัวปรับใจอย่างอัน
ับเรากลับตัว เพราะเราไปไม่ได้เหมือนกัน มากเพราะมันไปไม่ได้ เอาละ
เอาแหละ
ขอเข้าไปหน่อยค่ะ ขอเข้าไปหน่อยค่ะ มอเตอร์ไซค์ระวังระวัง อ๋อเขามีท่อแบบนี้ ต่อสายยางเป็นท่อไอเสีย
มันย้อนได้ไปถึงไหนเนี่ย
คันนี้ก็กลับตัวเหมือนเรานะคะ เพราะว่าน้ำฝั่งนู้นดูสิ ยังลึกมากๆเลย ขนาดขอบฟุตบาทนี้ยังลึกเลยนะคะ